ผู้สินเป่าเริ่มเกมครับ ทีมเยือน Nakhon Ratchasima ในชุดสีชมพูเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มก่อนนะครับส่วนเจ้าถิ่นในเสื้อสีแดงดำครับ ทางขอนแก่นเองก็ออกบอลไม่ แม่นเหมือนกันนะครับ ไม่ตรงกับเพื่อนทุ่มเร็วเข้ามาครับ นพพล เจอบีบแล้วครับนพพลเอาเสียบอลให้กับปานเดชาปานเดชาจ่ายลูกนี้แล้วก็หนึ่งต่อศูนย์เลยครับที่ดอโคเห็นโอ้โหความผิดพลาดของนพพลพลคำครับทำให้ขอนแก่นออกนำหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่สี่นาทีแรก
นี่คือโอกาสแรกของเกมนี้นะครับที่บอลมาถึงกรอบเขตโทษเองนะครับส่งให้ เจ้าถิ่นนั้นนำเร็วตั้งแต่สี่นาทีแรกของเกมเลยครับ
พลาดเองครับนพพล แต่ก็ต้องชมปานเดชาครับขยันมากครับไทรอนแต่ว่ายังซ้อนได้ดีครับอภิสิทธิ์แล้วบอลไม่ออกด้วยยังได้อยู่ที่สหรัฐสหรัฐมองแล้วครอสเข้ามาได้ก่อนเพราะได้ดีลูกนี้เรียบร้อยหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับโอ้โหคิดแรงเอลิเก้ครับตีเสมอให้กับ Nakhon Ratchasima เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่ห้าสิบหก
ต้องบอกว่านี่ก็เป็นโอกาสแรกของทีมเยือนเหมือนกันนะครับ Nakhon Ratchasima มาสด้า เอฟ ซี แล้ว นี่เป็นการแก้เกมที่ยอดเยี่ยมของเกมกราบขวาแล้วครับสารัตมองหาเพื่อนเงยหน้ามาเปิดเสาแรกแล้วต้องชมว่าคริสแลงกันดีดบอลได้เร็วครับทำให้ จิรวัฒน์เนี่ยตามคว้าไม่ทันแล้วก็จมก้นตะข่าย
เพื่ออย่างน้อยๆหายใจหายคอในโล่งหน่อย อิฟสัน พลิกหนีมาได้ให้ต่อมาลีดอร์โคเฮน เข้าขวาแล้วแต่งเข้าซ้ายลองกดตรงนี้บอลตกพื้นเป็น super save ครับ จตุรพัฒน์ทุ่มไปที่ว่าง จะให้กับซีโร่ก็ไม่ได้อ้าวแต่ว่าเคลียร์มาไม่ดีสหรัฐสหรัฐทางขวามีให้กับไทรอนไทรอนแต่งเข้าซ้ายแล้วลองปั่นตรงนี้บอลฉลับหน่อยๆโอ้โห เป็นเซฟของจิรวัฒน์วังตะพันธ์เหมือนกันครับแก้ตัวความผิดพลาดของตัวเองได้ อลงกรณ์อลงกรณ์โดนบีบแล้วผู้สินให้เล่นต่อครับบอลได้เปรียบปานเดชาพยายามจะเปลี่ยนไปทางขวาก็ไม่แม่น สีโรดสีโรดมาได้ครับเอาแล้วครับหนีมาได้แล้วหนึ่งแล้วทางซ้ายโอ้โหจ่ายตรงนี้จตุรพัฒน์ ยังทันจับบอลมองในกรอบแล้วลองครอสเข้ามาได้โค้งโดยคริสแลงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับคริสแลงเอลิเก้อีกแล้วครับ ให้ Nakhon Ratchasima ออกนำครับ
ต้องชมจังหวะการเปิดของทางกราบซ้ายจตุรพัฒน์นะครับเปิดมาเหมาะเหม่งมากๆบอลข้ามศีรษะมาแล้ว เหมือนจะเป็นใช้ส่วนอื่นในการทำประตูครับบอลไปโดนไหลนิดนึงนะครับ
ใช่ ว่าจะเฉียบคมแม่นยำแค่ไหนครับอลงกรณ์ ผู้สินเป่าแล้วอลงกรณ์วิ่งมาปั่นข้ามกำแพงแล้วโอ้โหบอลมันโค้งครับหลุดกรอบออกไป
ไปสิบสองแล้วนะครับถือว่ากดดันอย่างต่อเนื่องเลย
ครับ เปิดเข้ามาแล้วได้มองลูกนี้เสาไกลแล้วได้ซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองประตูต่อสองครับเป็นอิฟสันเมโลครับกัปตันทีมประตูแรกของเขาครับในฤดูกาลนี้
เอาไว้ไม่อยู่จริงๆครับสุดท้ายก็โดนตามตีเสมอจนได้ครับแล้วมีท่าดีใจกับพลากรด้วยนะครับนี่คือประตูเมโลคราวนี้ไม่ปล่อยให้ ตาข่ายนั้นว่างเปล่าครับส่งบอลเข้าไปกอดไว้ด้วยเลยสุดท้ายเป็นสองประตูต่อสองครับ
จากกริดต่อมา เสียจังหวะกันไปหน่อย ยังได้อยู่ครับ อลงกรณ์ ใช้บอลยาวๆข้ามมาทางซ้ายให้กับริดอร์โคเฮนเอาแล้วครับริดอร์โคเฮน เจอจอร์แดนเมอร์เล่เลี้ยงจี้ตัวตัวเข้าขวาแล้วจะล็อกเข้าซ้ายไปอีกทีหนึ่งสุดเส้นหลังของริดอร์ตบกลับมาแล้วได้โค้งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห อิฟสันเมโลครับมงให้กับ Khon Kaen United ออกนำอีกครั้งหนึ่งครับสามประตูต่อสอง
พวกเขาแข็งแกร่งในบ้านเริ่มจากนิโดโคเฮนตักมาด้วยซ้ายครับเลยมาหมดเลยแล้วไม่มีใครประกบ ทางอิฟสันเมโลอยู่นะครับแล้วก็เลือกจะหม่งเต็มศีรษะส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายเป็นลูกที่ห้าของเขานะครับบอลมีเปลี่ยนทางเล็กน้อยครับโดนจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมครับเป็นประตูเข้าไป
แต่ต่อให้ไม่เปลี่ยนทางนี่ก็ก็เซฟไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะพิสารพุ่งไปทางนึงแล้วครับ โอ้ประตูนี้นี่ ณัฐพงษ์สายริยาเอ้าแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับทดครบเจ็ดนาทีไม่ได้บวกเพิ่มครับทำให้ Khon Kaen United ครับเปิดบ้านเอาชนะ Nakhon Ratchasima ไปได้อย่างสนุกสุดมันเลยครับสามประตูต่อสอง